อ่าสวัสดีครับ นี่ก็เป็น วังเทพทาโร อ่า นี่ได้ดูชัดๆ นี่เป็นไม้หอมมังกร เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป แดนมังกร ไม้หอมแวดล้อมธรรมชาติ บ้านปราดท้องถิ่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่ดูก็ชมความสวยงามของ ธรรมชาติที่ว่าเขาสร้างขึ้นมาไม่ใช่ธรรมชาติครับ อ่า เป็น ไม้แกะสลัก นี่ นี่ก็เป็น น่าจะเป็นรังมังกรไหม ช่วยแต่ว่า เราก็จะไปเวียนกันนะเดี๋ยว ช่วยไหมพี่ เดินชม นี่ก็จะมีป้ายนะครับ วังเทพทาโรอ่านี่วังเทพทาโร เราน่าจะต้องเดิน เดิน เดินดู อันนี้เป็นรั้วเฉยๆ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อ้าวเพิ่งบอกครับ กลับแผ่นดินฮะ นี่
ทำรู้ว่าใจก็มีนั่นป้า
ฮะ
โคตรช่วยเลยอ่ะ
กราบแผ่นดินวังเทพทาโรนี่เห็นไหมไป ไปเดินดูกัน ไปทุกคน ลงจากรถ มันก็อยู่ใกล้ๆกันกันนะครับกับอ่า มันจะอยู่ใกล้ๆกันกับ ถ้ำเขา ถ้ำเลเขากอบ ไปอ้อย นี่ มังกร นี่มังกรตัวที่หนึ่งมังกรตัวที่สอง ครับ มันก็มังกร อืม
นี่คือน้ำตกเนี่ย
โอ้มีน้ำตกกันเนาะ น้ำตก
เฮ้ยจะไปอ่ะ ทำไมไม่รู้ตัวนั้นข้ามไปตรงนู้น มาตรงนี้นะคะ ลงไปด้านล่างนะคะ
มาเร็ว มาลงไปได้นะ
เล่นไม่ได้นะแล้วเจอ
โอ้มีปลาแล้ว
พ่อเล่นจะปะ ตกนั่งอยู่
ไปเดินดูข้างบนเข้าไป
นี่นะคะเดินตรงไปก่อนก่อน ก็เดี๋ยว ขวา เดินตรงไปกันนะคะ
โอ้หอมนัด
ไม่หอมอ่ะ หอมเหมือนในไอ้นั้นเลยนะ
ครับ นี่ก็เป็นมังกร หัวมังกร
ไม่หอมมัน อยู่บนรถเลย
ฮะ พลัง อำนาจต้องลอดท้องมังกรหน่อย เราลอดท้องมังกรกัน พลัง นะ นี่อำนาจ ไม่ใช่อำนาจเจริญนะครับอำนาจ นี่ดีต่อไปก็
ที่ทำลงมาเดี๋ยว
มั่งมีเฮ้มั่งมี เขียนภาษาจีนไปด้วย มั่งมีอันนี้ บารมี พี่เดินรถนะ เดินรถเดินรถมา แล้วก็อ่านไป
ตรงนี้ใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ ลองหลอดได้ครับ
ยิ่งใหญ่ค่ะ
ยิ่งใหญ่ ยศถา ยศถา
ไปแบบนี้
สรรเสริญ อโรคา ลาภา
แล้วค่ะ ก็เดินเข้าไป
เนี่ยน่าจะเป็น
มีหนู
ที่หนัง ส่วนมากก็จะเป็นมังกรเส้นเส้นส่วนมาก เป็นมังกรเส้นเส้นเป็นลัก
ฟ้านี่โคตรเล็กอะ
ฮะ ลอดซุ้มไม้หอมเทพทาโล เสริมดวงเสริมบารมี เสริมสิริมงคลสิบสองนักษัตริย์ อ่าอันนี้ก็จะมีปีชวด เนี่ยเสริมสิริมงคลสิบสองนักษัตริย์ ปีชวด เดี๋ยวดูก่อน ไอ้ไอ้ปีฉลู อ๋อมันก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยปะ
เราเราต้องเข้าทางจากทางนี้
ปลาปีลิงใช่ไหม
อ่า เอา
ปาปีลิงไหม
เนี่ย ลอดซุ้มไม้หอมเทพทาโรนี่ก็เราต้องเดินลอดจากทางเนี้ย ปึ๊บ ชวด
เฮ้ยมีปีขาน
ปี ฉลู
ป้าเดินตามทาง
นี่ไงปีขาน
อ่า
ปีของบี้
ปีขานไงลอดลอดใต้ท้องมังกรนะ
อืม ปีบี้
อ่าปีของเบี้ย ปีขานปีเถาะ
ใครอะ ปี
อ่า ปีเถาะ
ปีมัง
ปีมะโรงนี่ปีมังกร
เฮ้ยจะไปปีเขาเรียกเซนปีมาสิง
อ่าปีมะเสง แล้วก็ลอดไปเรื่อยๆ ปีมะเมีย
ปีละ
เนี่ย ปีมะแม่
มักมี
ปีวอก
ปี
ปาปาปีวอกใช่ไหม
เนี่ยปีวอกครับปีวอกเด็กๆก็จะเดินตามนั่ง
ปีปีป้า
นี่ปีเราปีละกา
ปีละกาใครอะ
ปีของป๋า
ปีไก่
ปีจอหมา
ปีจอรู้ไหมใครปีเล่ ปลาเจน
ปีกุล
ปีอุ่นไม่มีใครปีอุ่น
ปีหมูอุดอุด ราศีมังกร
มา
ราศีมังกรราศีกุม นี่คือราศีกุม ราศีมีน
ปีแก้วน้ำมีไหม
ไม่มีไม่มีราศีอะไรอ่ะ
มา
ราศีเมษ
มีราศีอะไรอะหมา
ฮะ ราศีมังกรนะ
มีเหรอ
ราศีพฤกษ์อืม
มีราศีมังกรเหรอ
เออ
แล้วได้สินะ
ราศีเมถุน
แล้วได้สินะ
ราศีกฤษ
แล้วได้สินะ ป้า
ราศีสิงหะ
ได้สินะ
ราศีมังกรเหมือนกัน
ทำไมต้องเหมือนกัน
ราศีกันเขาเกิดปีเดียวกันนะ
ได้
ราศีตุลฮะตุลนี่ก็จะเป็นตาช้างตาช้างมันซ่านะ <laughs> ราศีตุล ราศีพิจิก
ได้
ราศีธนูเป็นราศีสุดท้ายนะครับราศีธนู พื้นที่โดยรอบก็เป็นสวนปาล์ม แต่ว่าก็ มันก็เป็นมังกรที่เรา ทำด้วยไม้ ไม้ห้อม นี่ไม้ห้อมเดี๋ยวเราก็จะเดิน เดินไปนี่ พาเด็กๆมาเที่ยวก็ต้อง เที่ยวคุมสักนิด นี่ทำจากไม้ห้อม ทั้งหมดเลยนะครับ ทำจากไม้ห้อมก็ยาวอยู่นะ
เฮ้ยมีไก่ด้วยเหรอ
มังกรตัวนี้ยาวอยู่นะ
บ้านมีไก่จริง
มีไก่ด้วยไก่รอดด้วยราศีอะไรราศีเมษ ไก่รอดครับไก่ อันเนี้ย
เล่นไปดีกว่าฉันบอกทาง
ก็เป็นพื้นที่ยาวอยู่นะ
ไม่ไหนเลย
พื้นที่ยาวอยู่ วันนี้ก็
นี่ไงเจน
เป็นวันที่เรามา
มังกรไปว่ามกราเหรอ
ดูมังกรอีกวันนะ
ป้ามังกรไปว่ามกราเหรอ
อ่า
เพราะมีหมอมานำหน้าใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหม
อืม เออ มีมองนำหน้าแล้วมังกรละเออใช่มังกรนะ
ที่กันกันยายนใช่ไหม
สมัยก็เป็นไม้ห้อมซะส่วนมาก เนี่ยมังกรเนี่ย
January February March April May June July August
ไป
November December ครบแล้วค่ะ ลีลาวดี
มีข้างนู้นกันนะ ส่วนมากก็จะเป็น ไม้ห้อม เป็นมังกรเลื้อยพี่ทางนี้ เป็นมังกรเลื้อยนู้นก็จะมี เราจะไปดู
พี่เสื้อ ได้พี่เสื้อ
นี่ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นมังกรมังกรโดยรอบ นู้นก็เป็นมังกรคู เดี๋ยวเราจะไปดูทางนี้ก่อน
เอาบอลแล้ววันเดียว
ไหน เดินไม่ว่า อยู่ยา
อ๋อมันจะมีเป็นท่านเป็นท่านอยู่ นี่ฐานที่ห้า
อุ้ย ป้าดูทางนี้สิ ป้าดูทางนู้นมีน้ำตก มังกรอันคือไฟ
แล้วก็มังกรก็เป็นตาแดง
โอ้ไกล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 
เอ๊ะลังฟ้าไข่
ลานมะลิ ลานมาลีไม่ใช่ลานมะลิลานมาลี นี่
ป้าเราอยู่
ใช่เอา ไปยืนนะ
ไม่ฟ้าไม่ตามันแดงจังนะ
เมมังกร
ไม่ตามันแดงจัง
ตาแดงเอาไปยื่นยื่นท้ายเอา
ไม่เอาไม่เอา
เอาเร็วๆท้ายไม่ท้าย
หนังอ่ะ
เอายิ้มสวยๆหนึ่งสองสาม ปึ๊บเอา โอเค จงทำฝันกับความจริงเป็นสิ่งเดียว เนี่ยพื้นที่โดยรอบนี่มังกรก็พ่นน้ำครับมังกรพ่นน้ำ
ไม่มังกร
นี่ ไง